สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเด้อทุกคนมื้อนี้แม่กุ๊กกิ๊กซีเฮ็ดครัว
ขัวมี่
อ่า ขัวหมี่กินเนาะทุกคนไปเบิ่งแม่ขัวหมี่วิธีแม่ขัวหมี่เนาะทุกคน
ว่ารวมมิตร
บ่บ่แม่นขัวลมมีขัวหมี่มีเส้นแดงค่ะเนาะแม่เนาะเฮ็ดเป็นเส้นแดง
บ่แม่นมี่นี่มันเป็นเส้นเฟอร์แหละมันเป็นเส้นข้าวแต่คั่วมาแล้วมันก็แดงนี่
นี่ทุกคน
เออนั่นนี่นี่ปะ
อืมไปซอกซื้อเลือดบ่มี
อ๋อต้องได้ใส่เลือดนำทุกคนมันจึงแซ่บ
เออ แล้วแล้วกินมี่ก่อนมื้อนี้มื้อหน้าจังกินเลือด
อืม
นะ
กินนี่กับกินเลือด
เอาเอาเอา มาแม่สิเฮ็ดแม่สิเฮ็ดมาเด้อมาเด้อ
เงิน
อันนั้นลูก
เงิน
เงินเออเออเออโอ้ยตายลูกนี่ก็ได้
มา
เอาไว้ให้ได้ลูกเงินนะ
เงินใบใบน้อยที่สุดเนาะทุกคนใบห้าร้อยกีบ แม่ไปเอาน้ำมันไปใส่แล้ว
เตรียมตัว
เตรียมตัว
ดับเครื่อง อ้าวคางหม้อขึ้น คางหม้อขึ้นปลาเป็นใจเอง น้ำตาลนะวันนี้เนาะ
เอาน้ำตาลใส่ก้อนวะ แม่นอนแม่
ไม่ใช่
ฮะ เอาอะไรใส่ก่อน
น้ำมัน
โอ้ทุกคน
ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แล้วก็กะเทียม กะเทียมเด้อ
ต้องแค่ได้ ทุกคนแม่กุ๊กกิ๊กบดทาน้ำมันน้ำมันแห้งแล้วทุกคนแม่เอาลงเลย
มันก็เลยตบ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 
น้ำมันมันจนหมดเลยว้าย
จิ้ว เออเบิ่งไอายลิกไอายไอายไอายลิกแม่เด้อ
นี่คน คนเนาะทุกคน
ฮ้อนบ่ลูกมามามาเอาน้ำตาลลงเลยน้ำตาลลงเลย
เอาน้ำตาลลง ลงไล่บ่นี่
ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็
แล้วเราก็เอาแป้งนัวใส่พร้อม
เป็นหัวใส่พร้อมทุกคน
ผงชูรสแป้งนัวใส่พร้อมเพราะว่า มัน มันจริงสีแดง
จึงสีแดงว่ะแป้งนัวนี่เฮ็ดให้แดงมันบ่
อืม แป้งนัวเฮ็ดให้แดงไว้ อายเอาจอกไปเย็นน้ำดื่มมาให้แม่จอกหนึงไป
ไป บักลาคำแพงนะ
เอออายก็มีหุ้นส่วนในการเฮ็ดเด้อเนาะ
<laughs> ไปตัวท้อง
ไฟกับมอนเนาะ โอ้ยังดุนอยู่ดอกวาย ยังบ่ทันแดงเทื่อ
อีกโดด
โดนได้ใส่น้ำมันนี่นะคันบ่ใส่น้ำมันนี่แดงไว้
แม่นว่ะ
อืม
แม่เฮ็ดท่งนึงนี่ก็ได้หลายบ่แม่
อืม
ได้หลายบ่
แดง ซ้ำทุกหนึ่ง
สำลูกหนึ่ง
เอ๊ะเห็ดทกหนึ่งกับซ้ำทกหนึ่งนั่นแหละ
อืม
เริ่มแล้วเริ่มแดงแล้ว เริ่มมีสีสันขึ้นมาน่ะ
เริ่มแดงแล้ว แม่ถ้าเอาน้ำมันเอาน้ำใส่นี่มันสิบ่ดีตับแตบตับแตบเลยว่ะ
สีแข็งกึก
แม่นล่ะ
อืม
โอ้ทุกคนมันสิแข็งกึกให้เฮาเลยเนาะ แล้วบัดนั้นแล้วจึงเฮาจึงเอาอันอิหยังวะ
แข็ง แดงไวบ่ลูก
มา
นี่มีสีสันมาแล้ว
เออแม่เฮ็ดอันนี้แดงแล้วจึงเอาอันนั้นมาใส่แม่นบ่
อืม
เอามีมาใส่เนาะ เริ่มแดงแล้วเด้อทุกคน กล้องของกูกิ๊กสั้นดึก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 เจอเป็นยัง
น้ำคุกกิ๊กสั้นดิ
เป็นน้ำกุ๊กกิ๊กสั้นติบ่ ตายแล้วเด้อทุกคนไล่เสียวเลยเอาน้ำลงละ เอาลงเลยบ่ได้วะนี่
เอามันก็บ่แดงเนาะ
แม่น่ะเอาน้ำเอาน้ำใส่นี่เสาแดงเลยว่ะ
เอาคันเอาน้ำใส่มันมันซ้ำใดมันก็ซ้ำนั้นเลยเนาะมันก็เป็นสีเหลืองอ่อนซ้ำนี้เนาะ
โอ้ทุกคนกินหอมแล้วเด้อ อยากกิน
หอม
หอม วันนี้แม่เฮ็ดป่นปลากินแม่นบ่
โอ้ไออย่า เสียดป่นป่าอีก
เฮ็ดป่นปลากิน
ป่นป่าต้มผักครับ
แม่แม่บ่ได้ไปเอาผักอาหารบ่
ไอ้ยับออกด้วยมันเต้นใส่ไอายได้
ผักหยังวะ ลืมแล้วนะ ผักมันต้นเนาะ อืมหอมทุกคน
อืมมาติ้งกันในปลา
ไปขี้เด้อ
เอาลงละเด้อลงละเด้อลงละเด้อ
ลงละเด้อทุกคนลงละเด้อ โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้
ผัดผักบุ้งไฟแดง ไฟแดง ไปเอาน้ำมาให้แม่อีกบิ๊ก
ไว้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 เออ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  อ่าทุกคนทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้นี่นะกุกกี้ก็จะตื่นเอาไม่แข่งกึกใจสิเลย
แม่ แม่กูกิ๊กเคยคั่วไข่ออกไฟบ่
โอ
โอ้ย้
มี
ว้าวอย่างว่ากุกกี้กุกกี้ก็ยังเคยเคยกับไอ้ตุ๊กเทือนั่นน่ะทุกคน ไฟจนไหม้เฮือนขวาเก่า <laughs> ไฟปุ้มเลยเออ
เนี่ย แบบนี้ได้แล้วเนี่ยนะ
ได้แล้ววะนี่
อืมต้มให้น้ำตาลมันเปื่อยเพราะว่ามันแข็ง
โอ้ยทุกคนมันแข็งทุกคน เออ
โอ้ผมให้มีตู้เอสได้
นี่ได้ละ
ไฟแห้งอีกละ ข้างนอกเมื่อกี้นี่เนาะปุ้ง แม่จนตกใจ
แม่ยังหั่นน่ะเกลือวะ
เกลือ
เกลือทุกคนเกลือ เบอร์ดี้เบอร์ดี้ไปอยู่ในเฮือนไป
เอออีพอเอาจักกันยาวมา
พอไปซื้อ่
นี
พอเอาจากตัดหญ้ามา
เอามันคือลูกแห้งแต่ตอนตอนบุอยากให้มันตอนอยากให้มันลุกมันคือบุลุก
แม่ตอนอยากให้ลูกบ่ลุกทุกคนตอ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 นบ่อยากให้ลูกนี้ลูกดีตอนอยากให้ลูกบ่ลุกเลย
แม่ซีมกันเด้อ
อืมได้แล้วทุกคน แม่ซีม
ต้องซีมน้ำมัน
จึงหู
แล้วจังเอาต้อนลงเลย
พอสิตัดหญ้าว่ะ
อืมเข้มข้นป้า
แซ่บบ่
เบื้องหน้าตาคือสีคมบ่ได้คมเลยค่ะ
แม่นว่ะ
อืม เพราะว่าเรา
โอ้ทุกคน
เพราะว่าเราเอาอัน น้ำมันหมูลงเด้
แม่นว่ะ
อืม
ถ้าบ่เอาน้ำมัน
เอาน้ำมันพืชน้ำมันพืชลง
ถ้าบ่เอาน้ำมันพืชลงนี้ สีสีข้มแม่นบ่
ดำแล้วละวานาน่ะ เพิ่มอีกเพิ่มอีกน้อยนึง
เพิ่มอีกหน่อยหนึง เอาแม่บัวทันได้ใส่อันหันละมันสีข้มว่ะ บ่ได้ใส่น้ำมันละมันสีข้ม
หืม อืมคันบริใส่น้ำมันนี่แดงขนาดนี้มันสิส้ม
แม่นว่ะ ถ้าอันนี้จุห่อใส่น้ำมันก่อนเนาะทุกคน ข้มนี่บ่แซ่บทุกคน
กี้แม่ ตะกี้แม่อันโอ้ควนไฟ
แม่นบ่ไดีคิวสุดเลยแบบนี้นะ
โอเขียว
บ่คิว ตะกี้แม่นเด้อ
ตะกี้แม่ครัวมีไปค่าย
ตอนสมัยตะกี้วะ
อยู่โรงเรียนประถมผูกประมันเด้เอาเส้นลงเด้อบัดนี้เด้อ
นั่นน่ะ
มันจะเป็นสีแดงเหรอ
อืมนี่ลงไปลงแล้วลงแล้ว
นี่ลงแล้ว
คนไปเลย
อือคือจะเป็นตาแซ่บ
นี่ก็เส้นเฟอร์แล้วบ่
เส้นเฟอร์แหละ
นั่นล่ะ โอ้ยทุกคน
เสี่ยงตลอดเนาะ
แม่แต่งกิน
เสี่ยงต่ออันตรายตลอด นึง <laughs> เป็น ผักบุ้งไฟแดงมันนึงหม้อสิความ
โดนบ่มันสิเคอนี่
แม่ว่ามันก็ มันก็สิไปคือมันก็เส้นสุกแล้วก็จบ
แม่น่ะ
อืม
น้องไทเกอร์
ในครัวไปค่ายจะตั้งเท่าได้รู้
แม่น่ะ ขี่รถจักรไปหรือย่างไป
ขี่รถจักร แล้วก็ใส่ล้อ ติดใส่ก้นรถจักรไปค่ายข้าวปุ้นแน่ค่ายมี่แน่
อ่าตอนนั้นลูกก็เคยไปนะแม่แล้วบ่
อืม
มีข้าวปุ้นพร้อมทุกคนกุ๊กกิ๊กก็เคยซ้อนรถจักรแม่ไปได้ขายดีดีทุกคน เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าแนวละพันกีบห้าร้อย
แม่น
ใช่เนาะ
ไผ่เนาะมาเฮ็ดเสียงตึงตังตึงตังแม่โดนโดนบ่ดิโดนสุกบ่นี่ใกล้สิสุกแล้วเนาะ
เหงื่อสัตว์เหงื่อไล่ แป๊บหนึ่ง
ใกล้แล้วทุกคน
สุกแล้วอ่อนแล้วเด้
แป๊บหนึ่ง
ยูต่ำปึ้ง
ความมือ น้องไอ้ตุ๊กคุกทุกคน มาลิ้นเหือนกุกกิกตลอดขี้ดื้อขี้ดื้อ
เอาเอาพาเดี๋ยวนี้เอาพาเดี๋ยวไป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 
บ่มีวันไหนเลยว่าจะรู้ความ เขาใส่น้ำตาลพอดีแซ่บแล้วเนาะ
อืมพอดี เนี่ยสำลักให้แล้วใช่ละ
โว้ยเออตอก ไม่อยากจะพูดเลยแม่กุกกิ๊กเนี่ย
มันจะได้กินขัวมีหรือพัดขี้ขี้เทา
<laughs> อ่ะสุกแล้วเด้ทุกคน
สุกแล้วเด้พอดีเป๊ะเลยได้นี่น้ำใส่นี่พอดีต้อต้อนเลยได้นี่นะ
แต่ว่าบัดมันแห้งปุ๊บแล้วมันก็สิอ้าว แข่งขากันเลยเนาะ สุกแล้ววะนี่
แล้ว
บัดมันสิสุกนี่ได้คนตลอดทุกคน น้ำมันแห้งละ โอ้ ทำแบบโหด
ปานสปาเกตตี้ไอ้ตุ๊กไอ้ขำหมดเลยนะ
ตักแต่เส้นแดงเนาะ
ปิ้ว
โอ้ยอีกแล้วแม่
โอ้ยมันบ่ความดอกมันนั่นซื่อ
<laughs> อย่าให้มันคว่ำนะคะนายแม่
สำเร็จแล้วไปเลยโอ้ยเนาะแห้งห้อนประตูอัดเนาะ
ไปเลย โมแหงฮอนประตูแหงอัด
อืม <laughs>
ไปได้เบอร์หนึ่งปงไปได้เบอร์หนึ่งปง
ร้อนมาก
ร้อนมากๆซอยมะเขือใส่น้ำวะ
นี่ เบาแหละถ้าเป็นก็เป็นมะเพ็ดพุ่ง เดือด
ป้าทุกคนหอมมืดน่ะทุกคน
มื้อแล้วนะเอ็ดคำเนาะ
แมนเอฟคำอุ้ยทุกคนปลาดุก
เอ็ดเมนูปลาดุกว่าสิเอ็ดลาบพัดบ่ได้เอามากปี
เอ๊ะโคมเด้แม่ โคมเด้
นี่นี่นี่มามองแจ้งแจ้งบ่
นี่
แจ้งแจ้งบ่
เอาแจ้ง
นี่
เอาครัวน้อยเนาะทุกคน
ว่าพอดีกินไทยเฮือนเท่านี้แหละ
ห้องไอ้ตุกมากินนำ
ตอนนั้น วันเกิดคุกกี้กับครัวมี่ป่ะ
อืมครัวมีกิน
นี่เฮาสิป้าให้มันเย็นเนาะ
ไปให้มันเย็น
แล้วก็ ในตอนที่เอาป้าให้มันเย็นกับมาพี่กิ๊ก
มาซอยห้อมทา
ซอยห้อง
คนเมื่อกี้ลักซีมของอีแม่มันดาดปาก
โอ้ยมันจะไปทันซีมได้ลูก
เฮ้ยตื่นหมดทุกคน
เขาซีมแต่ตอนอยู่น้ำพุ่น
แม่นว่ะ
เอาไปใส่ก้นป่านะ
ใส่ปนปลาแดงมืดไว้ทุกคน
มืดหว่า